สุขโข ปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารวันที่สามเดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพที่ทุกๆท่านได้เห็นในขณะนี้ เป็นภาพมงคลยิ่งนัก นั่นก็คืองานมหาบุญมหากุศล ตามวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชาวอีสานของเรา นั่นนั่นก็คืองานประเพณี บุญประทายข้าวเปลือก ณ เมืองกาฬสินธุ์ ก็คือ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง เมืองกาฬสินธุ์นั่นเอง บุญประทายข้าวเปลือก เป็นบุญสำคัญของพี่น้องชาวตะวันออกเฉียงเหนือปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่ง หลังจากเสร็จสิ้น ฤดูเก็บเกี่ยวการทำนาแล้วก็จะนำเอาข้าวมาถวายวัด มากองรวมเป็นองค์มหาเจดีย์ เพื่อจะถวายวัด จะได้อานิสงส์ผลบุญไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จนนั่นเอง และเนื่องในโอกาสวันบุญประทายข้าวเปลือกของวัดพระธาตุหมื่นหิน เมืองกาฬสินธุ์นี้เอง ในวันที่ ยี่สิบสาม ขออภัยวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคมที่ผ่านมานี้ องค์พระเดชพระคุณท่านพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญที่ระลึกบุญประทายข้าวเปลือกปี หกเก้า ขึ้นมา ซึ่งกำลังเป็นที่ปรารถนาและต้องการของผู้รู้ทั้งทางใกล้และทางไกลยิ่งนักนั่นเอง นั่นก็คือเหรียญรุ่นรวยท่วมล้นโกฏล้านล้านนั่นเอง เหรียญรวยท่วมล้นโกฏล้านล้าน นามอันเป็นมหามงคลโดนใจเราเราท่านท่านนี้ ชื่อเหรียญรุ่นนี้องค์หลวงปู่ได้เมตตา ตั้งชื่อเหรียญให้เป็นกรณีพิเศษ เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยม จะได้หมดหนี้หมดสินไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จน มีเงินมีคำกินอิ่มนอนอุ่นโดยทั่วหน้ากันนั่นเอง เป็นเหรียญรูปไข่ เป็นเหรียญรูปไข่ยกขอบสูง ตรงกลางประดิษฐานรูปเหมือน องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ครึ่งองค์หน้าตรง นามองค์หลวงปู่อยู่ด้านล่าง หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เราจะเห็นภาพองค์หลวงปู่ได้เมตตามอบอักขระเลขยันต์ เพื่อให้นำมาประดิษฐานด้านหลังเหรียญนั่นเอง และที่สำคัญประการหนึ่ง พรขององค์หลวงปู่จะอยู่ขอบเหรียญ ชนะจน บารมี ชนะมาร และที่สำคัญอันเป็นมงคลอีกประการหนึ่ง จะมีเลขอาราบิก หนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด กำกับอยู่ที่ขอบเหรียญ ซึ่งเป็นเลขมหามงคล ยอดนิยมของพี่น้องชาวจีนมาแต่โบราณโบราณนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้ามาดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับเหรียญวัตถุมงคลที่ระลึกบุญประทายข้าวเปลือก วัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี สองห้าหกเก้า ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในบุญสำคัญปีนี้ประกอบไปด้วยเหรียญเนื้อดวงสามด้วยนั่นเอง ปัจจุบันนี้เนื้อดวงสามเป็นราคาพระเป็นราคาพระของเศรษฐีไปเรียบร้อยแล้ว พุ่งปรี๊ด เรียกว่าจะไขว่คว้านั้นก็คนจะน้ำลายเหนียวแล้วตอนนี้ ที่ยังพอจับต้องได้นั่นก็คือเหรียญรวยท่วมล้นโกฏล้านล้านนั่นเอง ปลุกเสกพร้อมกันในบุญประทายข้าวเปลือก ปลุกเสก ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกเก้า ที่ผ่านมานี้นั่นเอง เหรียญรวยท่วมหลวงปู่ได้เมตตา มอบเลขมงคลและพรของหลวงปู่อยู่รอบหน้าเหรียญ ด้านหลังหลวงปู่ได้เมตตานำบทพระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ประดิษฐานอยู่หลังเหรียญนั่นหมายความว่าอานุภาพครอบจักรวาล เป็นอานุภาพขององค์พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้นั่นเอง สำหรับเหรียญรวยท่วมล้นโกฏล้านล้านที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห่วงช่วงเวลานี้นั้น เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟวิงวิงส่องสว่างเหมือนชีวิตสว่างรุ่งเรืองทั้งยามกลางวันและกลางคืน หรือว่ายามหลับและยามตื่นนั่นเอง ทองแดงผิวไฟ งามตายิ่งนัก อธิษฐานจิต ณ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง เมืองกาฬสินธุ์นั่นเอง ศรัทธามหาชนเมื่อทราบข่าวมหามงคลต่างพากันหลั่งไหลมาร่วมบุญประทายข้าวเปลือกและเข้าร่วมพิธี มหามงคลอธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญ รุ่น รวยล้น และ เหรียญ ยอดเศรษฐีสามด้วยนั่นเอง สำหรับเหรียญรวยท่วม เนื้อทองแดงจะมีอยู่หลายช้อย เป็นเนื้อทองแดงจักรพรรดิ เนื้อทองแดงผิวไฟ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงของ เซตในเนื้อทองแดงนี้ จัดสร้าง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เพราะฉะนั้นต้องนำเนื้อทองแดงผิวไฟเนื้อทองแดง แล้วก็เนื้อทองแดงจักรพรรดิ นำมา หารออกก็จะพอทราบ จำนวนสร้างของแต่ละเซตแต่ละเหรียญนั่นเอง เนื้อทองแดงทองแดงจักรพรรดิทองแดงผิวไฟงามตายิ่งนัก ภาพพิธีอธิษฐานจิต ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคมปี หกเก้า ที่ผ่านมา ณ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงเมืองกาฬสินธุ์ เป็นมงคลแก่สายตาสายใจของเรา ในงานบุญประทายข้าวเปลือกประจำปี หกเก้า นั่นเอง เลขมงคล หนึ่งหกแปด ที่ประดิษฐานอยู่ขอบเหรียญด้านหน้า หนึ่งหกแปด เป็นเลขมงคลสุดยอด ในความเชื่อของพี่น้องชาวจีน หมายถึงรวยตลอดทางนั่นเอง ก็คือรวยทั้งชาติหรือว่าร่ำรวยแบบ infinity ไม่มีสิ้นสุดนั่นเอง นี่คือ พรมงคลอันประเสริฐ จากพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลก มอบให้กับลูกหลานของท่าน จะได้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนทำมาค้าขึ้นแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา เฮงเฮงรวยรวย รวยตลอดทาง รวยตลอดสายหรือว่ารวยทั้งชาติ จะได้หมดหนี้หมดสินกินอิ่มนอนอุ่นกันนั่นเอง เหรียญมีความสูง สี่เซนติเมตร รวมห่วง เราจะเห็นภาพนี้จะค่อนข้างชัดเจนนะครับผม รูปไข่ด้านหน้า แล้วก็ยกขอบ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด พรชนะจนบารมีชนะมาร นามหลวงปู่อยู่ตรงกลาง ด้านหน้าตรงกลางเหรียญประดิษฐานรูปเหมือนองค์หลวงปู่ครึ่งองค์หน้าตรง องค์หลวงปู่ แววตานั้นเข้มขลัง รอยยิ้มพิมพ์ใจ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ลูกหลานจะได้เฮงเฮงรวยรวย ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนั่นเอง ด้านหลัง รวยรวยรวยเป็นพรองค์หลวงปู่ และบทพระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ปกป้องคุ้มครองเป็นเลิศ เรียกว่าพุทธคุณครอบจักรวาล รุ่นรวยท่วม ล้นโกฏล้านล้าน ภาพอันเป็นมงคลองค์หลวงปู่ได้เมตตา มอบอักขระเลขยันต์ที่เป็นมหามงคล อยู่ให้นำมาประดิษฐานด้านหลังเหรียญนั่นเอง เพราะฉะนั้นเหรียญรวยท่วมล้นโกฏล้านล้าน ในขณะนี้ราคาเช่าบูชายังพอจับต้องได้นั่นเองสำหรับเหนือดวงสามพุ่งปรี๊ดเป็นเหรียญเศรษฐีไปแล้วดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นนั่นเอง ทองแดงผิวไฟสุขสว่างทั้งกลางวันกลางคืนนั่นคือชีวิตที่สว่างไสวรุ่งเรือง ทั้งยามหลับและยามตื่นทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นเอง ด้านหลังหูเหรียญไม่ได้เจาะเราได้กำไรเนื้อเหรียญพระราชวัชรธรรมโสพล พรองค์หลวงปู่รวยรวยรวย ตรงกลางประดิษฐานยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ มีหมายเลขกำกับ รุ่นรวยท่วม ล้นโกฏล้านล้าน วัดพระธาตุหมื่นหิน อเขาวงจกาฬสินธุ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลขไทยต่อโค้ดคมชัดลึก เหรียญประดิษฐานอยู่ในกล่องพลาสติกสีแดงแรงฤทธิ์สีแดงรางวัลที่หนึ่ง ฝากล่องเป็นยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหลังเหรียญพร้อมอุณาโลมทั้งสามด้วยนั่นเอง รุ่นรวยท่วมล้นโกฏล้านล้าน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระราชวัชรธรรมโสพลวงเล็บศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหินอเขาวงเมืองกาฬสินธุ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งามตาและทรงคุณค่ายิ่งนัก รายการเนื้อทองแดงผิวไฟ แปดร้อยเหรียญเท่านั้นเองเหรียญประดิษฐานอยู่ภายใน มีฟองน้ำกำมะหยี่ฟองน้ำ เซฟตี้หน้าเหรียญไว้ด้วยนั่นเอง ก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้แกะเหรียญออกจากซองพลาสติก เนื่องจากว่า เกรงใจญาติผู้เป็นเจ้าของเหรียญนั่นเอง เหรียญ จะได้งดงามตาตลอดไปจนกระทั่ง อา อาจจะได้เจ้าของท่านใหม่ ท่านอาจจะต้องแกะไปเลี่ยมด้วย ด้วยตัวท่านเองนั่นเอง ผิวไฟ น้ำตายิ่งหนัก เส้นเกษาละเอียดยิบ หนึ่งหกแปด อยู่ขอบเหรียญทั้งสองด้าน ใบหน้าแววตาหลวงปู่เหมือนมีชีวิตจิตใจ ดวงตาเข้มขลัง รอยยิ้มพิมพ์ใจเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนั่นเอง หลวงปู่ศิลาสิริจันโทตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเป็นเหลี่ยม ชนะจน บารมี ชนะมาร หนึ่งหกแปด ตัวตัดเป็นธรรมชาติ ความรู้เกิดจากการลงทุนนั่นเอง พื้นเหรียญก็งามตายิ่งนัก พระราชวัชรธรรมโสภณรวยรวยรวยเส้น พื้นเหรียญเป็นสายฝนสาดส่องลงมาชุ่มชื่นชุ่มเย็น ตอกโค้ดคมชัดลึก หมายเลขกำกับเลขสองหลัก ยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะ ครอบจักรวาลรุ่นรวยท่วมล้นโกฏล้านล้าน วัดพระธาตุหมื่นหินอเขาวงจกาฬสินธุ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลขไทยเอกลักษณ์ไทยนั่นเอง สำหรับ องค์ดารานี้ ญาติผู้เป็นเจ้าของเปิดราคาไว้เพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง ใช้ และโชว์ รวยรวยรวย ทองแดงผิวไฟ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาเหรียญองค์ดาราในรายการนี้ ก็โปรดกรุณาติดต่อเข้ามาได้สองช่องทางนั่นก็คือทางเพจและ ไอ ดี Line ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก G ติดตามมาด้วย สามสี่เก้าเก้า เลขอาราบิก ไม่มีเว้นวรรคนะครับผม ขอบพระคุณครับผม ขอความสุขความเจริญ รุ่งเรืองเฟื่องฟู เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรง จงบังเกิดมีแด่ทุกทุกท่าน ตลอดกาลและนานเทิน ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ